ดูเดียวเดียวเลยียไม่ม่ so <c oughs> ังน like <bbe> ีสิมดาลพมือนดามมืดมาทั้งแก๊งอ่ะพี่โก่เห็น่ะเห็นปะล้านละสิสวยไาวเลยไหมคุณด้วยเดี๋ยวไปข้างหน้าก่ที

ครับขอบคุณาเกมากคผู้ชมค่อเาก่งมากเลยครับเก่งมากลว่าใครลูกของลูกายัยไม่โผ่ขอบคุณครับขอบคุณครับรอใครอ่ะรอผู้ชายนั่งนบสภาพ

ก็ไปยืนบนรถไปมาเอยอะแล้วเนี่ยเอยอะนี้เนี่ยนีงไงเขาเนี้ยงนหน้า,ถารถเหอนไหม กินอะไรดีกว่าอย่าแย่เลยอ่ะะเอาเลยสลับแฟนสลับแฟนเข้ามาดูมีฟูเทาเหรอขาหยิ่งเข้ามาเลยว่เป้ลเปิ้ไปเลยค่ะไปเลคะเป็นไรไม่เป็นไรหมดแรงแล้วอาน้ำอาน้ำไปเลยไปเลย

ไเมกามาเลยโ้โหโอ้โหแรแม่แม่ตรงมันตรม่ดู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 ัูดูดไดูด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 ูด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 ดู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 มูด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 ย